ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ย่าไปหารือกับท่านเสนาบดีเรื่องวันแต่งงาน จะเลื่อนเป็นต้นเดือนเลย
สิ่งใดยังไม่เกิดขึ้นน้องอย่าได้คิดกังวลไปเลยเรามาทำแค่เพียงวันนี้ให้ดีที่สุด
ฉันรู้จักนิสัยพ่อฉันดี
หนี วันนี้มึงต้องตาย
เดี๋ยวพี่เช็ดให้นะ
เดี๋ยวผมเช็ดเองได้
เสด็จย่า ไปกับพี่
ให้คุณชายกับคุณรติอยู่บ้านมานานเท่าที่ต้องการเลยขอรับ
เป่าขลุ่ยมันยากเหมือนกันนะครับพี่ที
น้องต้องปิดรูให้มิดลมจะได้ไม่ออกมา
ก็นิ้วน้องเล็กนี่นา
ไหนดูสิ อืมเล็กจริงด้วย
นิ้วของน้องเล็ก ไม่เหมือนนิ้วของพี่ที นิ้วใหญ่
มาเดี๋ยวพี่ช่วย เอานิ้วอุดรูไว้ อืม กดไว้ให้แน่นๆลองต่อดู
ไม่มีลมรั่วอะไรจริงๆด้วย
เห็นไหม อะไรที่เราทำด้วยกันมันก็ดีแบบนี้แหละ เป่าต่อสิมา
พี่ที
ก ของฉันและเธอช่างอัศจรรย์ กี่วันที่เปลี่ยนแต่ความสัมพันธ์มันคงเหนือใดๆแม้ว่าสุดท้ายไม่รู้ว่าเราสองจะคู่กันไหม แต่รักจะมีให้เธอผู้เดียว จะดีจะร้ายจะให้สัญญาไม่ปล่อยมือของเธอ จะฝ่าฟันด้วยกันจนสุดหัวใจ ว่า
ตาราม ลูกเธอหายไปไหนทั้งคนไม่รู้ได้ยังไง
เจ้าทีนี่ก็หลานของเสด็จแม่เหมือนกันนะกระหม่อม
ยอกย้อนเหรอ
อ่าคือกระหม่อมสอบถามไปที่กระทรวงแล้ว ตาทีส่งหนังสือลาราชการชั่วคราวกระหม่อม
การงานเสียหมด แล้วนี่งานมงคลกับหญิงพาเนี่ยจะทำยังไงฮะ นี่เหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้นนะ
อืมยังไงเจ้าทีต้องกลับมาแน่กระหม่อม เพราะว่าอีกเจ็ดวันท่านครูรติต้องขึ้นเรือกลับฝรั่งเศสตาทีต้องกลับมาแน่ สบายใจเถอะกระหม่อม
ให้ฉันสบายใจ หลานฉันหนีไปกับผู้ ผู้ใดก็ไม่รู้เนี่ย ฉันจะไม่รอถึงเจ็ดวัน เธอต้องให้คนไปตามตาทีให้กลับมาในเร็ววันนี้ นี่คือคำสั่ง
เอกสารการแปลจากคุณชีวาครับ
บอกแล้วไม่ต้องเอ่ยชื่อฉันรู้ว่าของใคร เก่งมาก เดี๋ยวฉันไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวอีกสักพักวนรถไปรับฉันที่ลานหลัง แล้วก็อย่าให้ใครไปบอกพระองค์หญิงนะว่าฉันไปกินข้าวที่เรือนคุณฤดี
ครับ
ขอบใจมาก
ไอ้เมฆ
เดินมาเหนื่อยๆ กินน้ำก่อนไหม
ฉันกำลังกระหายอยู่พอดี ฉันเพื่อนเล่นเองหรือ
ข้าแกล้งเล่น เห็นเองเดินมาเหนื่อยๆ ข้าเป็นห่วง
ห่วง
ใช่สิ ก็ข้าเป็นเจ้าบ้านก็ต้องดูแลแขกให้ดี
นี่หรือบ้านแม่เอง
ใช่ ข้าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด คิดว่าจะเสียมันไปเสียแล้ว
แล้วเองจะกลับมาอยู่ที่นี่
อืม
คนเดียวหรือ
คงไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่ดอก มันลำบาก เรือนบ่าวที่วังสุริยากรยังสบายกว่า
ฉันหาใช่คนที่กลัวความลำบากไม่
แต่มันลำบากมากเลยนะขอรับ
แค่ไหนฉันก็ทนได้
งั้นเชิญเลยขอรับ ที่นี่ต้อนรับนายน้อยเดชเสมอ ไป ไม่เข้าบ้านหรือ
เองจะไม่ช่วยฉันถือหรือ
พอดีมือข้าไม่ว่าง มาเร็วไอเดช
ฉันต้องทนความลำบากสินะ คุณพระ พี่ทีหยุด
น้องรติอย่าตีพี่โอ๊ย
ตก บอก ฮะ
ขอโทษ
บอกว่าอย่าทำอย่างนี้ สวัสดีขอรับท่านครูสวัสดีจ้ะ
เล่นอะไรกันอยู่เลยครับ
ขอบคุณมากนะนายเมฆ ที่ให้พวกฉันมาพักอยู่ที่บ้านชั่วคราว
ท่านครูรติช่วยสอนกับผม กระผมจะไม่ช่วยได้อย่างไรครับ
พวกผมตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่จนถึงวันทดสอบแปลภาษาคงไม่ได้กลับวังสุริยกร เกรงว่าท่านพ่อจะก่อกวน อีกหกวันก่อนสอบ เลยอยากจะมีสมาธิให้มากๆขอรับ
และระหว่างอยู่ที่นี่ กระผมสองคนต้องขอรบกวนท่านครูรติช่วยสอนพิเศษให้หน่อยนะครับ
ได้สิครับ ด้วยความยินดี
รีบกินกันเถอะขอรับเดี๋ยวอาหารชื่นหมด
ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณเดชนายเมฆ แต่ฉันกับรติคงจะรบกวนเพียงแค่เจ็ดวันเพราะรติจะต้องกลับไปขึ้นเรือกลับฝรั่งเศสแล้ว
อีกเจ็ดวันจะกลับแล้วหรือครับ
คุณชาย พระองค์หญิงยังไม่ยกเลิกงานมงคลสมรสระหว่างคุณชายกับคุณหญิงพา ตอนนี้ผู้คนกำลังเตรียมงานกันยกใหญ่ เห็นว่างานจะจัดหลังจากที่ท่านคุรติ ออกเรือไปได้แล้วหนึ่งวัน คุณชาย จะเข้าร่วมพิธีหรอครับ
ทำในสิ่งที่ควรทำเถอะครับ งานแต่งงานยังไงต้องถูกจัดขึ้น และไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เราสองคนไม่ควรสร้างปัญหาคนอื่นไปมากกว่านี้
เราสร้างปัญหาให้ผู้อื่นกันด้วย พี่ทำในสิ่งที่พี่สมควรทำมาทั้งชีวิตแล้ว หากพี่จะขอทำในสิ่งที่พี่อยากทำบ้าง มันจะไม่ได้เลยงั้นด้วย
ยังไงเราก็ต้องจากกัน
จะพูดว่าเราต้องจากกัน อย่างน้อยก็อย่าเพิ่งพูดออกมายามนี้
พิธี น้องจะไม่พูดถึงมันต่อไปอีกแล้วครับ
อีกเจ็ดวันก่อนน้องจะจากไป พี่ขอให้มีแค่เรื่องของเราจะได้ไหม พี่ขอกอดน้องอีกสักหน่อยเถิดนะ เราตกลงกันแล้วว่าจะมีแค่เรื่องของเรา
แต่เราหนีความจริงไปไม่ได้นะครับ
เรามามีความสุขในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ ด้วยกันจนวันสุดท้ายเถิด